ร่วมบุญสร้างกุศลด้วยกันนะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเด็ดดอกไม้ร่วมต้นเรามาสร้างกุศลด้วยกันนะครับเชิญนะครับท่านใดยังไม่ได้สร้างโบสถ์ด้านนี้นะควักสตางค์สร้างโบสถ์ได้เลยแลกเหรียญเปลี่ยนตังค์ตรงนี้นะครับแลกเหรียญเปลี่ยนแบงค์เงยหน้าสูงสูงมองเห็นจุดแลกเงินนะดอกไม้ธูปเทียนด้านขวามือของท่านนะถ้าหิวข้าวหิวปลา ไปหลังกองอำนวยการมาแล้วหนุ่มน้อยควักแบงค์ร้อยแดงๆมาเลยโอ้โหชื่นใจเอาฝากผ้ายันแดงๆกลับไปด้วย ผ้ายันหลวงพ่อเพชรนะคุ้มครองคุ้มภัยเอาไปติดหน้าบ้านก็ร่ำก็รวยติดบ้านไหนก็รวยติดรวยอยู่แล้วก็รวยไปอีกนะเรียนเชิญนะครับพี่น้องสาธุชนคนใจดีพุทธเมธีขวามือของท่านเดินเข้ามาดอกไม้ธูปเทียนมะลิมาลาบุปผามาลัยได้แล้วอย่าลืมเดี๋ยวฝากนี่หนูฝากไปด้วย ได้แล้วอย่าลืมนะติดแบงค์แต่งใบโพโชว์ศรัทธาบูชาพระคุณพ่อบูชาพระคุณแม่กันเด้อคนเราเกิดมามีพ่อมีแม่ด้วยกันทั้งนั้นไม่ได้เกิดจากกระบอกไม้ไผ่เหมือนนิยายคณะเกศทิพย์พ่อแม่เลี้ยงดูเรามาหมดข้าวไปหลายถ้วยหมดกล้วยไปหลายเครือหมดกระปิ้งกระเทือก็มากมายกว่าจะโตขึ้นมาได้ลำบากเหลือเกินแม่ได้ดอกไม้ธูปเทียนหรือยัง กำลังจะซื้อใช่ไหมสร้างโบสถ์ทั้งหลังโบสถ์มือเปล่าสร้างไว นะฮะเออ ทำแล้วเนาะจะไปแล้วโอ้โชคดีโชคดีนะครับที่มาใหม่ๆยังไงอย่าลืมนะ ดอกไม้ธูปเทียนไม่มีราคา แล้วแต่ศรัทธาตังใส่ตู้ลงไปนะครับแล้วโพเงินโพทองโพจำลองโพตรัสรู้โพสมมุติโพพ่อโพแม่ของเรานี่แหละพระคุณพ่อแม่ล้นฟ้ามหาสมุทรพระคุณพ่อแม่สูงสุดมหาศาลพระคุณพ่อแม่เลิศล่าสุธาทานใครจะเปรียบปานพ่อแม่ของฉันนั้นไม่มี พ่อแม่เป็นครูผู้สอนแต่ตอนต้นพ่อแม่ทุกคนอุดมพรหมวิหาร พ่อแม่มีเมตตากรุณามุทิตาการพ่อแม่มีญาณอุเบกขาเป็นอารมณ์จ้า ปากโอเงินโอทองนึกถึงพ่อนึกถึงแม่ของเราปักให้สูงเอาไว้นะครับและท่านใดยังไม่ได้สร้างโบสถ์ก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาโอกาสดีๆมาถึงกันแล้วเชิญฮะเชิญร่วมบุญสร้างกุศลด้วยกันทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเด็ดดอกไม้ร่วมต้นสร้างกุศลด้วยกันปัจจัยอธิษฐานแล้วก็ใส่ในตู้ จะเขียนชื่อนามสกุลฝากไว้ก็ยินดีนะครับนะจะได้เป็นหลักเป็นฐานหลานชายเดี๋ยวฝากให้ยันหลวงพ่อเพชรมา ให้ไปด้วยนะไปแขวนหน้ารถแขวนหน้าบ้านแขวนที่ร้านค้าก็ดีค้าขายดีนะครับ ร่วมบุญสร้างกุศลด้วยกันเด็กชายนฤบดินทร์ปัญจวัฒน์นะครับมาจากไหนเอ่ย จากกาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำรวมบุญหนึ่งร้อยบาทมาไกลจังเลย เออชื่นใจมาจากกาฬสินธุ์เนี่ยจะไม่เขียนไม่รู้นะเนี่ยมาไกลเอาเชิญนะ มาจากไหนกันหนอรายงานตัวเลยหัวใจสร้างโบสถ์ตรงนี้ก่อนมือว่างๆสร้างโบสถ์เสร็จไว ถ้ากำดอกไม้มั่งกำนู่นกำนี่ลำบากใจ เออเอานี่เดี๋ยวฝาก สมเด็จไปด้วยสมเด็จเรียกทรัพย์ขอบคุณนะเชิญนะครับสร้างโบสถ์มือว่างๆสร้างโบสถ์เสร็จเร็วฮะ เชิญนะครับหลานชายเอาฝากไปด้วยถือดอกไม้ธูปเทียนด้านโน้นตรงนี้สร้างโบสถ์กันก่อนเท่าไหร่ก็ได้แดงมาเดี๋ยวแดงไปเลยเนี่ย ถ้าแดงมาเดี๋ยวแดงไปนี่พยันหลวงพ่อเพชรนะเอาแม่ ขอบคุณนะครับให้มีความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนไม่เจ๊งไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ไม่ต้องกินน้ำใต้ศอกไม่เป็นสองรองใครเชิญครับโมทนาบุญด้วยกันขอบคุณนะครับพี่ใหญ่ใจสปอร์ตยอดศรัทธามาจากไหนเนี่ย
อ๋อมาจากรังนก
รังนกโอ้เศรษฐีรังนกนะ รวยปลารวยปลารังนกปีนี้ เชิญนะครับร่วมบุญสร้างกุศลด้วยกัน ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเด็ดดอกไม้ร่วมต้นเราสร้างกุศลด้วยกันเชิญฮะสร้างโบสถ์มือว่างๆสร้างเสร็จไว นะเดี๋ยวแจกสมเด็จเรียกทรัพย์คนละองค์คนละองค์มาจากไหนกันครับ
ท่าเยี่ยม
ท่าเยี่ยมนึกนึกบ้านเจ้าของไม่ออกนานจะมีคนถามสักที แม่มาจากกรุงเทพเหรอ
อ๋อเขาไปทำงานกรุงเทพเนาะฝากไว้ด้วยพี่ สมเด็จเรียกทรัพย์เนี่ยอยากได้
เงินได้ทองนะบอกสมเด็จเลยเดี๋ยวเรียกทรัพย์ได้เลยเอาเชิญจ้าพี่จ๋าร่วมบุญสร้างกุศลสร้างโบสถ์ด้วยกันสักหลังนะตังใส่ตู้ทำกันง่ายๆสร้างโบสถ์จะเสร็จกันไวๆมา
เชิญเชียวเชิญเชียวนี่ลูกศิษย์วัดใหม่เออตังใส่ตู้เลยลูก
เอาแม่จ๋าเอา
ตังใส่ตู้จะไปวางในตู้นะเดี๋ยวมันไม่ลงตู้เรียนเชิญเจริญศรัทธาครับโอกาสดีนาทีทอง
นะร่วมบุญต่อก่อบุญเพิ่มเสริมบุญใหม่กันจ้ะเห็นบุญไม่เลยนะเห็นพระไม่ลืมไหว้นะจ๊ะทำบุญใส่ตู้เลยครับสร้างโบสถ์ง่ายๆสร้างโบสถ์เสร็จไปด้วยมือของเราเนี่ยแหละ
ปัจจัยใส่ในตู้ได้เลย
ร่วมบุญสร้างกุศลด้วยกันนะครับทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเด็ดดอกไม้ร่วมต้นสร้างกุศลด้วยกันจ้ะ
โบเงินโบทองเนื้อปักหน้ากอง
มามือการมีตัวอย่างอยู่นะปักตามเขา
แต่จริงๆไม่ต้องตามกันหมดก็ได้ ตัวอย่างเป็นแบงค์เขียวๆลองใครปักแบงค์แดงๆสมน้ำหน้าโคศกสักหน่อยสิ บูชาพระคุณพ่อแม่เราก็บอกรักมากให้ปักแบงค์ร้อยถ้ารักน้อยให้ปักแบงค์ห้าสิบถ้ารักทุกวันแบบสายยันก็ปักแบงค์ยี่สิบแสดงว่ารักกันทุกวันเลยเนาะเออทำบุญหลายจุดนะแลกเหรียญเปลี่ยนตังค์ไปครับหันหน้าเข้ากองการซ้ายมือเป็นแลกเหรียญแลกแบงค์มีแบงค์ใหญ่มาแลกแบงค์ย่อยมีแบงค์ร้อยมาแลกแบงค์ยี่สิบเอาไปเป็นเจ้าภาพตัดหวายแลกเหรียญกันไปปิดทองหนึ่งลูกหนึ่งหลุมก็เอาเงินวางไว้บนหลุมนะเท่าไหร่ก็ได้ สร้างโบสถ์สักหลังด้วยสตังค์ของเราหลานสาวอยากจะทำแล้วโอ้เดี๋ยวต้องหาเก้าอี้มาต่อและให้หลานๆตัวน้อยๆได้หย่อนตู้นะเรียนเชิญนะครับร่วมบุญสร้างกุศลด้วยกันตรงนี้ตรงนี้นะโอกาสดีนาทีทองมาแล้ว ร่วมบุญต่อขอบุญเพิ่มเสริมบุญใหม่เห็นบุญไม่เลยละเห็นพระไม่ลืมไหว้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องเชิญนะเชิญเชียร์ตรงนี้ตรงนี้เลยนะโอกาสดีเป็นของเราแล้วอย่าดูถูกบุญกรรมจำนวนน้อยมันจะคอยคุ้มครองสนองผลเหมือนตุ่มใหญ่เปิดหายรับสายชนคงเปี่ยมล้นด้วยอุทกที่ตกลงเมืองสวรรค์สดใสใช่โกหกเมืองนรกทุกข์ยากลำบากแน่ถ้าตั้งใจไปสวรรค์ไม่ผันแปรกำหนดแน่เว้นบาปกรรมทำแต่บุญ
สร้างโบสถ์เสร็จไวนี่สี่สิบนะ
ชื่นใจขอบคุณนะครับ
แม่จ๋าแม่ลงชื่อให้ลูกหน่อยได้ไหมแม่มาจากบ้านไหนครับ
เนินกลุ่มจ้ะ
เดินกลุ่มนะแม่ทำบุญหนึ่งร้อยผมไม่รู้จักชื่อแม่ถ้าแม่ไม่เขียนลงไปนะเศรษฐีเดินกลุ่มทำบุญหนึ่งร้อยแดงมาก็แดงไปนะแดงมาก็แดงไปจ้าร่วมบุญต่อขอบุญเพิ่ม
นะโชคดีนะครับขอให้มีความสุขความเจริญ
ไม่เจ็บไม่จนไม่เจ๊งว่าไงครับ
จองลูกนิมิตไว้กับท่านท่านบิ๊ก
ครับ
บอกให้มาชำระหน้างาน
อ๋อครับ
มาตัดได้เลย
อ๋อเดี๋ยวไปติดต่อกรรมการตรงนี้ได้เสื้อขาวนะครับ
โมทนาบุญนะร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันคุณพ่อครับเดี๋ยวเขียนชื่อฝากไว้หน่อยแล้วตังใส่ตู้พ่อแดงมาเดี๋ยวลูกแดงกลับนะฮะ
ฝาก
พยันหลวงพ่อเพชรให้ด้วยแขวนหน้าบ้านก็ดีจังเลยจะได้เรียกตุ้งเรียกตังเข้าบ้านนะแขวนหน้าบ้านนี่ขโมยไม่กล้าเข้าแล้วเราใส่กุญแจโซเล็กเอาอีกเหรอ
ตาไม่แดงมาให้ผมแดงกลับได้
กล้าขอทำไมไม่กล้าให้พยันแดงจะหมดแล้วกรรมการพยันแดงจะหมดแล้วนะใส่ตู้เลยครับน้องมาจากไหนพี่
มาจากระยองครับ
อุ้ยมาจากระยองเมือง
สุนทรภู่
ไม่ใช่ใกล้เลย
นึกว่าใกล้ๆไม่เอากะปิมาฝากกันสักกระปุกกะปิระยองอร่อยไปทีไรก็ซื้อกลับมาพยันแดงหมดแล้วได้ขอสักหน่อยนะขอสักห่อหนึ่งเรียนเชิญเจริญศรัทธานะครับร่วมบุญสร้างกุศลด้วยกันตรงนี้ตรงนี้